วันนี้ก็ไปแจกของอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยพาทั้งอ้ายจับรัดและก็ หมู่เพิ่น นะมานำกัน3คนแหละผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้อง โอ้ยลมแฮงแท้เด้นี่ ไปแจกของพี่น้องไปแจกของมานี่จักสิไปแจกทางไหนแหละโอ้เพิ่นนั่งซาเล้งไปก่อนแหละ3คน4คนซาเล้งคันน่ะไปซีฝั่งไทยเพิ่นไปหาแจก เครื่องแจกของ แจกเงินแจกมีแจกขนมเด้อพี่น้องปีใหม่วันนี้เนาะ เพิ่นมาแจกปีใหม่เพิ่นมาเที่ยวพี่น้องโอ้เต็มซาเล้งหนึ่งจักสิไปหมู่บ้านใดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จักสิฮอดบ้านใดมื้อนี้ไปกับพ่อนอกคนหน้าบ่ เต็ม3ล้อนึง ซาเล้งมื้อนี้ไปซาเล้งซาเล้งเพราะว่าบุกบืนไปบ้านนอก สิออกไปทั้งบ้านนอกบ้านที่ว่าเด็กน้อยหลายเด็กน้อยบ่ได้กินขนมพู้นแหละ หมู่บ้านนี่ลุงใหญ่ก็ไปแจกทั้งอีกหมู่บ้านหนึ่งพาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไปอีก วันนี้ก็พาไปอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ฮู้ว่าสิไปหมู่บ้านใดกำลังเดินทางไปพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กำลังไปกำลังไปพี่น้องรอหมู่บ้านใดสิได้กินมานี่ กำลังเดินทางไป ตอนนี้กำลังไปอยู่ทางยางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปทางแดงเนี่ยสิถ่ายอีกเทื่อนึงอีก ไปต่อหมู่บ้านหนึ่งอีกพี่น้องโอ้ เบิด หลายแก๊ส แก๊สใหญ่จะซื้อเพิ่มอีก เอาสิเดินทางไปอันอีกหมู่บ้านหนึ่งอันนี้หากฮอดหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้เพิ่นกำลังเติมเครื่องเติมของอยู่ กำลังเติม พาเขามาซื้อมีอีกแล้วก็ที่เดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไปด้วยซาเล้งพี่น้องมานี่ ลุยเลย เพราะว่ามันเข้าทางหมู่บ้านมันสิเป็น ทางแล่นบ่สะดวกนะถ้ารถใหญ่ไปก็หนึ่งมาทางทีมงานเฮาก็บ่มีรถ กระบะบ่มีรถใหญ่เนาะมีแต่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ทำเป็นซาเล้งพ่วงข้างแบบนี้ แล้วก็พก สิ่งของไปแจกพี่น้องเอ้ย โอ้ทางเพิ่นกำลังเติมเครื่องเติมของใช้อีกอยู่ เติมสิ่งเติมของใช้ ไปอีกเดินทางไปอีกหลายบ่อน หลายพื้นที่
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
เออ <laughs> ไว้หลายธง
โอ้ยหมอขึ้นมาบ้านน้ำมัน
มีแนวเราถิ่มเลยเนาะ ไม่บ้านเขาถิ่มไม่ซื้อ
เดียวแจกอีกอยู่
แม่นแม่นแม่น ไปแจกอีกหมู่บ้านนี่
เอาเหรียญเมียเด้อมัน บ่มีแนวดิ เอาเหรียญเมียบ่มีแนวดิ
บ่ได้ให้เดียว แจก
แม่นยังสิไปอีกครอบครัวนี่อยู่ทางในนี่ พอดีแล้ว เลย
ปีหน้าจังไปเทปูน
แม่นแม่น กำลังเติมเครื่องขึ้นรถ เติมเครื่องขึ้นรถอีก เข้าไปอีกหมู่บ้าน หนึ่งอีก ต่อไปเลย
แจกจนเบิดถุง แจกจนเบิดถุงเพิ่นว่า
<laughs> แจกเบิดแล้วก็เอาแต่บุญกลับบ้านเนาะ
เออ
มันเพิ่มขึ้นบ่ติ
อันนี้ก็
เสริมขวัญบ่แม่
40 บาทเนาะฮะ
โอ้40
แม่นๆ40 บาท
40 บาท
40 บาทเบิดบ่อยู่นี่
20,000
อันนี้
บ่นะบ่ฮอดอ่ะ
บ่ฮะ
38
10 บาท
30 38
เอ้ยอันนี้เช้านี่ 20
30 บาทไปบ่ฮอด 40
เป็นเงินไทย 20
แม่เป็นเงินไทย20อันนี้เราเป็นเงินไทยน่ะ40
30 กว่าตู้
บ่ฮอด
นี่แล้วมันนั่น
30 ปลายบ่ฮอด40อ่ะ
ประมาณนี้แหละ
34บ่
ประมาณ 34 35 นี่
ไปจะให้คนเอาไประบายนะ
เอาให้คนละใบ
คนให้ใจ
แต่มันเติมทำกัน
ไปให้คนทำกันนะ
เขาก็ให้ได้นี่
เอ้ยไม่ค่าหายสำคัญไปหมดเลย
นี่ สิไปแจกหรอบ่
คนละ 20 30 ไป
ถ้าว่าเปลี่ยนเอาเป็นเงินอีกน้อยนะให้มันทั่
อีก 1,000 กินนี่
มีว่ะ
วถึงกันนะ
พัน
ไป
ฮะ
เงิน 1,000บ่นี่
ฮะ นี่เอาซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ไปแจก
อยากไล่ฉันไม่ได้เขาบุวิให้
นี่ไปเบิ่งห้านนี้เด้อ ห้านใหญ่นี่ห้านน้ำนี่ เพราะว่าเฮา บาง
บ่เราอยากไล่ใบซิกให้เราเน่เราเลยเอาไปเจกคนนะ
โอ้ไปสิเขาไปนี่โอแลกเบิด
ไปแจกคน
เขาเลขบ่เลย
ว่าเอาไว้
ไปเช้า
เนาะคือลายอยู่เอาให้เรา
ฐานะ ก็ได้
มันบ่มีมัน
มันแจกไปเรื่อยๆ
จักหน่อยก็ได้
ไป 10บ่
อยู่
เอาใบชิปเพราะว่าเพิ่นไป
น้ำเข่งน้ำยางเจ้าน่ะเอามาเราเนี่ยมันเจกกับชาวพันมันก็ลายมันบ่คู่กัน
มันสิบ่ทั่วถึงกัน
เอออยู่เนี่ย
เโอ้ยลาย
เนาะ
โอ้หลายปานนี้ของใดเนาะ
เรื่องน่ะมีเซนนี่
ไปหน่อย
เนี่ยมันสิบ่ทั่วถึงกัน
ไป 10บ่
เอาใบชิปจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นนับไปก่อน
คน
ใบห้าก็ได้ใบชิปก็ได้
50นี่ หาเจ็บเงินไทยนะ
4
มันเป็นเงินเป็นเงินกีบจักบาท
10 เอาเดี๋ยวเก็บ
เอาไป100,000
เห็นเนาะ
100,000 นับไปรวมกัน
อันนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวนี้ก็ได้ใบนี้ก็ได้
ได้ เอาไปให้เพิ่น100,000ใบเช่านะ
6 7 8 9 9
ก็เนาะ
90
นี่
โอเคเอา 200,000
ไปแจกบาทนี่
เอา200,000
ทำสิแจก
จ่ายก่อน
เอาแต่บุญกลับบ้านพ่อเนาะอ้ายจับรัดเนาะ <laughs> เอาแต่บุญกลับบ้านมานี่นะ
เพราะนั่นยูทูบเบอร์นะก็บ้าน
นี่70อ่ะ
อืม
70เด้อ
คิดเนาะ
เจ็ด
เดี๋ยวเขาหายจับ
โอ้ยพอใจเลยมาเลย
ห้า
พอใจ
ดีใจเนาะ
300,000
ดีใจ
ดีใจดีใจอิ่มบุญวันนี้
คนเลยยิ้มแย้มแจ่มใสกัน มี
กำลังรวบรวมสิ่งของไปแจกอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ลูกเมียเห็นก็สิดีใจนำเฮา
แม่นแม่นแม่น
พาไปก็ได้บุญเพื่อนนี่
แม่นแล้วผู้มีเมียผู้มีเมีย
โดยแม่น ผู้พาไปนี่ก็
ดีใจ
ภาคภูมิใจ
พ่อมีแม่ก็ดีใจ
แต่เฮาพาไปกะ
ลูกหลาน ดีใจนำเฮา
โดย
เอาเงินพันหนึ่งเลย
กำลังรวบรวมเงินและก็สิ่งของพี่น้องเอ้ยมานี่นะ
ลูกแจก
ถึงว่าสิบ่หลายแต่ว่าเฮาให้มันได้คู่กัน เข้าไปอีกหมู่บ้านนี่ แจกเป็นเงินและก็ขนมเลย แจกเงิน
อีก1,000
1,000ได้630,000 ให้
20,000 นี่
นะ
ให้ผู้ละใบ 20,000 จังบาท
ตัวนี้
ลูกน้องกับผู้การ
เติมสิ่งเติมของ
แต่ช่วงนี้เฮา
แลกเปลี่ยนเงิน
อยู่แล้วพี่กายมาเปิด
ไปให้มันทั่วถึงกันน้องเอ้ยเข้าไปอีกหมู่บ้าน ต่อไปนี่หมู่บ้านนี่เฮาแจกแล้ว ที่เข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งบาดนี้
เอาไปนำกันเป็นหมู่กัน
มันทั่วถึงกัน
เฮ็ดจังได๋นี่เป็นหยัง
เนี่ยก็เนี่ยเป็นนับง่ายซื้อ
ซื้อเครื่องมาเติม โอ้ ซื้อขนม
37,000
37,000
แม่
เงินไทย
37 38
บ่ เงินกีบเพิ่นก็มีอยู่เด้
บ่ บ่ไปแจกเงินกีบ
ฮะ
เงินกีบเดี๋ยวไปแจก
อ๋อ เพิ่นจะเอาเงินบาท
คือไปแลกอีกนะ
โดย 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 สาม เออ
6
เออ
เดี๋ยวเจ้ารูปเลย
60 บาท
ข่อยมาทำบุญได้
เออ
มัน 60 บาทต่อประมาณนั้น รอบหนึ่ง 60 บาท
ซื้อขนมไปตื่มอีก
ไปแจกเงินไทยซื้อของ
จ่ายเป็นเงินบาท
แม่น
มีตังค์หน่อย ตังค์เหรียญเหรอ
เอาก็ได้ เอามาใส่อยู่นี่มาใส่แต่ละอย่าง
เออ แม่นแม่น เหรียญอีก 10 บาท เติมสิ่งเติมของน้องเอ้ย เติมขนมอีกถุงใหญ่ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง กำลังรวบรวมเครื่องบริจาค นำฮ้าน ทั้งแลกเงินแลกหยัง เปลี่ยนเป็นเงิน เปลี่ยนเอาเงินบาทเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นเงินกีบ แล้วก็เข้าไปแลก มันง่ายสะดวก แล้วก็มันเข้าไปหลายคู่หลายคน เด็กน้อยเนาะ หลายคน อีก 10 บาทแม่นบ่ อ๋อ โดยมา ลูก
60 บาทพอดี
แม่นแม่นแม่น ครบแล้ว พ่อค้า
ก็เลยขอบใจหลาย
ครบ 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 เรียบร้อย ใส่ถุงให้แหน่เด้อ เออ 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 เพิ่นเท เพิ่นเอาบุญนำอีก เพิ่นทำบุญนำ เออ ได้บุญเหมือนกันพ่อค้า จ้า จ้า พ่อค้าก็ทำบุญร่วม
มาเที่ยวเลย
นะ <laughs> เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่พ่อค้าโดยให้พ่อค้าได้บุญน้ำมานี่ ไปแจกเด็กน้อยหลายคนหลายคน
นี่เด้อยู่นำกันลุงใหญ่ก็อยู่นำกันนี่นะยา
จ้าจ้าจ้า ต้องมาเลยต้องเอาบุญกลับไปละลายเนาะ
ที่
ไปขาบเลยขาบเลยขาบเลยบ่ลุงจันทร์พาเพิ่นขาบไหมรถเด้อ เบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อ
เอาเจ้ารถเฮาสิ
ผู้รถภาคนะ รถเด้ออ้ายเด้อจะพาขาบเด้อ ญาติเพิ่น บ่ฮู้ เพราะว่าทางรถมันก็บ่คือกับทางนั้นเด้ ทางนี้มันข้าม ทางรถแล่นเบื้องขวา เบื้องซ้าย ไปไปขับไปต่อพี่น้องเอ้ย ไปทางหมู่บ้านได้รวบรวมสิ่งของได้ เต็ม อัดรถเลยมานี่เต็มคักเต็มซาเล้งเลยไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไปพ่อทางหมู่บ้านนั่นพูดเลยพี่น้องเอ้ย มาทางพ่อค้าเพิ่นก็ได้ร่วมบริจาคขนมนำ มาอีก
สาวเลยข้องให้เจ้าสาวเขา
จุดหนึ่ง <laughs>
ไล่อยู่
มาอีกจุดหนึ่งบาทเนี่ย ได้ไป หัดกินไว้ จุ่มกันอยู่นี่ สวัสดีปีใหม่พวกทุกคน
กลางไม่ถึงกลาง
ใช่ไม่เท่าสูงบ่ได้อยู่บ่ มานั่งมา
เด็กน้อยบ่หลายเนาะ
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวเอาคือกัน
นี่นะเอาน้ำมาเนี่ยลูกเอ้ย คือว่าใช่กระติกหันออกมานั่น ได้เพื่อนเฮาก็มีอยู่คือป่าพุ่นเม่ ที่ขึ้นเอากระติกอยู่เพื่อนเฮานี่
ผู้นี้ได้หรือบ่ให้
ยัง
เออ
นี่นั่งบ้านใช้ไว้นั่ง แนะนำบ่
เออ
ไปเอาน้ำไม่น่าน่ะบอกยาเพื่อนนี่นะ
ไปเอาน้ำ
บ่เห็นบ่อัน
เออ เซลมา
ทูย่าคนนี้ลูกทูย่าคนนี้ เออ
ไปอีกก็ได้ยังคนนึง
บ่พอยังบ่พอ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นจุด ใกล้สิสุดท้ายแล้วเนาะ ต้องไปอีกจักหน่อยก็แม่นสุดท้ายก็เข้าบ้านเฮาเลยบัดนี้
มันราคาเท่าไหร่
เบิ่งให้แหน่
ได้ อืม ทูย่าคนนี้ลูกทูย่าคนนี้เออ เออทูแน่ลูกล่ะ งามๆเนาะ จ้าจ้าจ้า ทูมือมั้ง น้องบุญมีเอา ยายตัวนี้ ทุกยาเพิ่นน่ะเด้
ทั่วถึงมาแม่ลูกไผยังบ่ได้กินนี่
อ
ยังจะใบ ยังไรไปนี่
นั่นล่ะ
ยังอยู่อีกไม่ให้สองคน ไม่ยัง
นี่ง่ายๆแล้วบ่ยายนี่ยังบ่
สองคนนี่ครบ
ยังอยู่ยังยายกับน้องนั่งนี่
ไปแต่2,000
20,000
ได้ต่างกันได้บ่
20,000บ่
จ้า
นี่
ผู้ใดทางหลังบ่นี่
น้อยๆบ่
น้อยเสื้อสีนี่
ฝั่งนั้น
ผู้หลังผู้น้อยๆ
เอาเนี่ยเอา
เราน้อยก็
2,000กีบนั่นแหละอ้าย
อันนี้
ลูกคนนี้
ลูกคนนี้มีผัวบ่
บ่มีผัวแล้ว
โอ้ยว่าตั้งเป็นแต่ตัวของเขา
เออ
ผัวปะแล้ว
เนาะ
อันนี้บ่น้องกันมีนามีนาน่ะ
แม่น้องมีนาไอ้น้องมีนา
น้องเมนาแหละนี่นะ
เออ
อันนี้ก็เป็นแม่นี่
จักปีเลย
โอ้
จักปี
18 ปี อยู่กับยายสองคนนี่แล้ว
น้องแอนนาน่ะ
เป็นไผอัน
อยู่กับยาย
เมืองไทย
อืม
นี่แหละลูกน้อยๆกับป้าได้อย่างว่าพอจะถิ่มได้
โอ้จังหวะจักตัว
ลูกจักเดือนแล้วลูกนั่นน่ะ
7 เดือน 8 เดือนออกมานี่แหละน้องเมนาน่ะ
น้องมีนา
เมนา
เออ
อยู่กับ ยายนี่แล้วสองคนนี่แล้ว
แม่ยายตัวนี้น่ะ
จ้ะแม่ยายแม่ยาย
มีผู้มาหาหลายบ่ล่ะ บ่
ยังบ่ทันอยากได้
มาหาแจกหยังไหมมาหาอัน แต่เฮียนเจ้า
บ่ บ่เคย
นี่เฮือนเพิ่น
แต่มีผู้นี้นี่ละเฮือนก็ได้สิแล้วสมมุติมีผู้ชายเนาะ
อื
อยู่กับยายสองคนนี่แล้ว
ม
รถใหญ่
นี่ก็ลูกนี่ก็รถน้องอัน
เฮือนเพิ่น
พออยู่อยู่หรอกเฮียนมันบ่ขาดกันอยู่หรอก
พออยู่มาละขาดกูทั้งหยาทั้งอยู่ทั้งซาน
พออยู่ดีๆนี่ล่ะ มันบ่มีขาเจ็บสองเอิ้นเอา
อยู่กับยายสองคนนี่แหละสิมีไผ
แต่อยู่พออยู่อยู่
อืม
มันมีของกินพออยู่
มันบ่มีข้าวกินหน้ากับบ่มีหน้ากับประเทศปีนี่นะ บ่ได้เฮ็ดฮอดหน้าหน้ากับบ่มี
มีคนไปหาเงินหาหยังส่งมาให้อยู่บ่ล่ะ
เขาก็ไปเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียเขาแล้วเขาให้ก็เขาให้400-500นี่แล้ว
ติ
เขาเอาลูกเมียไปแล้วเนาะอยู่เฮ็ดลูกเฮ็ดเมียเขาไปแล้ว
อ๋อ
ยังอันนี้แล้วผู้เดียวนี่แหละ
ยังแต่น้องมีนานี่เป็นผู้มาอยู่เฮือนนี่นะ
มีแต่น้องเมนานี่แหละอยู่กับยายก็สิมีไผ
อ๋อ
ผู้น้อยนี่แหละผัวป้าผัวถิ่มเลยแล้วจ้ะ อยู่กับยายสองคนนี่แหละ
อืม โอ้ ครอบครัวเพิ่น
เมื่อลูกแม่
บ่ได้ได้มาแบ่งกันกินแต่ละมื้อไปล่ะ
เออเบิ่งลูกว่า เบิ่งป้า
อันเป็นเงินดาวหลายปีอยู่ได้นี่เนาะ
บ่ฮู้บ่ฮู้พี่น้องมีไง
มันเป็นเงินดาวจักกี่ปี
เพิ่งเคยใช้
60กว่า
60
6 66
63,000กีบเนี่ย
อืม
ขอบคุณพ่อใหญ่ไว้
โอ้เลี้ยงลูกซื้อนมเลยล่ะเด้อซื้อนมเด้อ
จ้าเจ้า
เออกินเลย <laughs> โอ้ยกินกินเลย
หลายจ้ะ
โอ้ยมีห่างน้อย
ห่างน้อยแค่โซนทราบน้อยปานนี้ก็ยังปากันอยู่
เออ ผู้ชาย เนาะ
อ๋อเนาะเฮาถูกเฮาบ่มีหยัง ให้หน้าตะเก้านะ
บ้าเฮาบ้าเฮาบ่มีหยัง
คำ ว่าทุกข์ก็คือเอาตะกี้น่ะ
ไม่ยัง
ทุกข์คือเขา
หน้าก็บ่มีไม่ยังก็บ่มี
หรือว่า
เอาไปซื้อแล้ว
ฮะ
เอาม่วน
พ่อ
เอามวน
พ่อกันอยู่ไสดิ
พ่อกันอยู่บ้านนี่แหละ
คนบ้านเดียวกันบ่
น้องเป็ก
บ้านน้องเป็ด
เป็นนาทึง
เอาน้องคนนี้อยู่บ้านเฮานี่เหรอวะ
บ้านเฮาในนี่เฮือนกัน
อ๋อ
เฮือนกันใหญ่
โดย
เอาไปลูกน้อยกับป้าอะไรแบบนี้ แม่ไม่ยาบ่มีหยังทุกอย่าง
ป้าแล้วเอ้ยน้อง เอ้ยน้องเขาบ่ให้เอาแบบนี้นะ ญาติเอ้ยน้องเขาบ่ให้เอามันทุกข์มันยากบ่มีให้นะตากะขอกินบ้านกินเมืองเพิ่นนี่แหละ
มันบ่มีหยัง
แต่ตอนแรกนะคือบ่ว่าหยังเฉยเอ้ยน้องกะ
ก็บ่ได้ติ
หนักดิ
ตะกี้กับเพิ่นก็บ่ได้ติ
หยังกับบัดนี้แหละ
อ๋อ
แกงบ่อยากแกงอยากแกงบ่
หาถูกหายากบ่นะบ่แต่งบ่ได้แปลงเขาหนี
บ่เพิ่นเขาบ่แต่งซ้ำ
ว้าย
ปะแล้วนะ
เขาหนีปะโลดนะ
หนีไปเลย
บ่ได้หนีไปเลยแหละไม่ได้สั่งเฮาบ่มีเฮาถูก
อ๋อแบบบ่มาแปลงมาแต่งเลย
บ่ อย่าว่าเนี่ยแหละโตถูกเนาะโตบ่มี
เขาติเอาขอกินบ้านกินเมืองนี่แหละ
บ่ว่าสิมาติว่าความทุกข์ความยากหนีปะกัน
อันนี้แหล้วอยู่หลายมื้ออยู่หึงแล้วก็ตีแล้วบัดนี้บ่ได้เฮ็ดไร่บ่ได้เฮ็ดนาบ่ได้หยังรับจ้างรับบายกิน
เอาว่าเอาว่า หายคนสักต่อยอย่างนี้
ได้สั่ง
เพราะว่าบ่ ทุกข์ยากแล้วก็หนีปะ
นี่
โอ้
รับจ้างเกี่ยวข้าวเพิ่นซื้อกินข้าวก็ได้นี่ได้สั่งพอกินน้ำมันน้ำเมือง
บ่
เกี่ยวมันเอาลูกน้อยทาก
เอาให้ลูกหาด้าน
รับผิดชอบเนาะ
บ่รับผิดชอบหยัง
บ่รับผิดชอบหยังเลย
ได้เงินได้คำมาเที่ยว10เที่ยว20ก็บ่ได้ให้เมีย
อื
เมียน่ะท้องเหี่ยท้องแห้งได้อยากหยังก็บ่ได้กิน
ม
ไผสิเอามาให้อย่างว่าน่ะ
ลูกก็ลูกน้อยๆบาดนี่
ลูกน้อยๆสิแหละ
นู่นนี่น้อย
กินนมแม่บ่
กินนมแม่แล้วบ่มี
กินนมแม่ได้กิน
อ๋อยังไข่อยู่เนาะยังไข่แต่ว่าเพิ่นกินนมแม่
เงินซื้อนม เขาก็ย่ำเอานี่แหละให้
แล้วแต่
พ่อก็ย่ำเอา
กิน เขาว่าอีบาสอย่างว่าลูกน้อยๆก็พออีตนแน่
อื ม
ลูกน้อยๆแล้วยังไม่ได้ตุนเนาะ
นั่นน่ะ
บ่อีตนอย่างว่า
เบิ่งแน่ลูกก็จะม่ำอยู่
ใจดีแล้ว บัดดีบัดดีครับ
เอา
แม่พ่อใหญ่ใจดีขอบคุณ
ก็ยัง
อ้าว
เพิ่นลูกขอบคุณเพิ่น
นี่พ่อเจ้าซื้อนมให้ลูกนะ
ซื้อนมก็ได้ซื้อหยังก็ได้เด้อ
<laughs> เออ เอออาจจะ
มีต้องมีความป่ะล่ะ
<laughs>
ว่าเมียป๋าเอ้าเมียตายวันป๋าเมีย ไปบ่
พอไม้
เออเพิ่น
พ่อไม้พ่อไม้
อยู่เวียงไทยบอกล่ะ
ไปบ่
ไม่ยิงสุดท้ายเนี่ย
พอห้างก็แม่นเนาะ
ผู้ชายบ่ลูก
พอไม้
ผู้ชาย
ไปบ่
อื
ให้พ่อใหญ่บ่
ม
เอาว่าให้บ่
บ่ให้แล้วเพิ่นน่ะ
โอ้ย
อ่
ผู้ชายไม่ยิงบ่
บ่ได้แค่คนใดนี่บ่ได้แค่ไผอุ้มก็บ่แม่นมันสิยาก
า อ่า
ผู้ชายเนี่ยมีหญิงกว่ามี
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ครับบ่
ใช่สิผมเนาะ
อ๋อ
พ่อเพิ่นเห็นลูกเพิ่นก็สิบ่ใจอ่อนกลับมาบ่
บ่เห็นก็บ่ได้สน
เพิ่นหนีไปจักเดือนแหละ
เพิ่นหนีไปกระโดนแล้วโดนเติบแล้ว
แต่เกี่ยวข้าวพูนแต่
จักปีแล้ว
โอ
เหิงไปแล้วแต่เหิ
เกือบพอปีแล้ว
้
ง
มาหอกขวบกับปีแล้ว
กาย บ่ได้เข้าบ่ได้ขอ2 ปีเลย
อืม
ป้า
2 ปีแล้ว
2 ปี บอกไปบอกมาขอกับบ่ไปแม่ก็บ่มีมันสิมีมันสิมี ให้แต่ลูกปะหั่นน่ะ
อืมให้แต่ลูกป้า
นะคะผู้ใหม่ผู้เขามีทรัพย์สินผู้เขามีให้มีนา
เพิ่นบ่มัก แล้วตะบิดมันไปลิ้นอยู่ไสว่ามาลิ้นอยู่นี่จักว่าทุกข์ยากก็คือเอา
เฮาแหละบ่มี เอาก็ไปบุญไปมาหลินและทุกอย่างก็เอากันได้ก็บ่ติทุกข์ก็ตามแม่ยังก็ย่าบ่ติบ่ถึงมาแล้วก็ติแล้วบัดนี้
เออ บัดมีลูกมีเต้าแล้วมาติกันเนาะ
มีเต้าแล้วมาติว่ามีลูก
มีลูกไม่เต้าติ
อืม
คือบ่ติแต่บ่ทันมีลูก
เพิ่นติขอกินบ้านกินเมืองแล้วบ่มีคือผู้อื่นเขาเด้
โอ้ เป็นอันนี้มันก็ เป็นลูกผู้ชายได้เนาะบ่รับผิดชอบมีหยังก็หากินนำกันแหล้วเนาะ
กินแล้วเนาะ
เออ
เสียได้สบายมากจะ
ครอบครัว เดี๋ยวให้อาจจะรัดเอาเมื่อเลยเนี่ย
ไหนบ่
<laughs>
ไปบ่ล่ะ
เอาแม่ไปนำไปเป็นสะใภ้พุ่น
มา
ไปบ่ไปอยู่ร่วมพญายบ่วะ
ไปเวียงไทยพ่อกินอยู่นี่นะ
อย่าไปหาเงินก็ไปบ่ได้เนาะค่าลูกน้อย
นอกจากอีกจัก2-3 ปีออกไปพวกไทย
แม่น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 
เอาพวกไทยก็ ห้วยเลี้ยง
มีไห้เนาะ
พวกไทย
เออ
บ่ให้ได้บ่ให้หมอ
โอ้ย
ไปเอาไปเลย
อืม
เขารับผิดชอบเอา3 คน
<laughs> น้องมีนาแล้วสิให้ ให้น้ำลังกากๆเลย
ไอ้โรงเรียนจบปริญญา เนาะ
อืม
ถึงว่า ก็พอได้อยู่ได้กินในทั้งคนก็ได้
ละตัวเอาละเนาะสู้ไป
แม่น
เอาไปได้
สู้เอาสู้เอาสู้เอา
เดี๋ยวเราใหญ่แล้วก็ไปหาเงินมาให้แหละ
เออจะถูก ญาติแต่ยายและตายก่อนตายป้าหลาน
โยจักแหละนะก็บ่ตายเอายืนๆเอา
ทุ
โอ้ยเนาะ ไปเด้อเสยเด้อบ่กูคนเด้ออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงไปไป โดย ปันน้ำใจกันเล็กๆน้อยๆไป โชคดีปีใหม่บ่กูคน เอ้ย ไปกลับพี่น้องเอ้ยไปอีก ของใหม่
ยังใช้ได้อยู่วะ